สวัสดีนะนักตกปลาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผมก็มีนี่ครับผม เหยื่อเด็ดเหยื่อดีเนี่ยเหยื่อที่เป็นกระแสตอนนี้นะในช่องต่อต่อนะครับผมเป็น spinner จิ๋วนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 8 กรัมนะครับผมนี่เขาบอกว่าปลานิลปลาช่อนปลากระสูบชอบมากนะครับผมนี่โดยเฉพาะปลานิลนะลักษณะของตัวเหยื่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่มีลูกตาด้วยนะมีเบ็ด3ทางนะแล้วก็มีใบหลิว1ใบใบหลิว1ใบนะมีตะกั่วถังนี่แบบนี้ครับผม นี่ เวลาใช้งานแล้วก็เอากิ๊บเกี่ยวตรงนี้เกี่ยวตรงลวดนี้นะผมแล้วก็ตีไปนะใบหลิวก็จะทำงานกริบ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 นะเวลาปลาเห็นมันก็จะมางับเอาเหยื่อติดเบ็ดตรงนี้นะเขาบอกว่าปลานิลนะชอบมากครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลองกันว่าปลานิลมันจะกัดจริงไหมนะปลานิลปลาช่อนจะกัดจริงไหมนะอันนี้ผมได้มา6สีนะผมมีสีเขียวลายเสือนี่สีเขียวแบบนี้นะ สีชมพูนี่สีชมพู สีทอง แต่ละตัวน่าโดนครับผมตัวนี้ก็สวยครับผมสีฟ้าสีฟ้าฟ้าท้องชมพูนี่ครับผมแล้วก็สีเงินสีเงิน ดำเงินหลังดำท้องเงินโอ้ตัวนี้ก็น่าโดนโดนแสงนี่วิบวิบปั๊บวิบปั๊บแน่นอนนะ สีดำนะดำด้านตัวนี้ดำด้านนะ แต่ละตัวนี่ สวยๆงั้นครับผมเนี่ยโดยเฉพาะตัวนี้นะผมว่าปลานิลชอบแน่นอนสีเขียวนะผม โอเคผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลองกันนะวันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆก่อนว่า spinner bait จิ๋วนะที่เป็นกระแสในช่องต่อต่อตอนนี้มันเป็นหน้าตายังไงนี่ครับผมโอเคครับผม